สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง YouTube สุผู้สุคนค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มื้อนี้บ่มีหยังมาอวดอ้างดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสิมาอวดอ้างพ่อแม่พี่น้อง ทองหยองก็บ่มีนำเขาดอกค่ะว่าสิอ้าง <laughs> มีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับหัวใจน้อยๆอ้วนๆนี่ล่ะจ้า มาทักทายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทั้งใต้นี่หกขวดนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันเทิงๆนั่นสีเขียวขี้ม้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่น้ำคลองค่ะเฮ็ด น้ำคลองชลประทานเนาะค่ะเนาะ ที่มีพวกปลาพวกวัชพืชอาศัยสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในหั้นล่ะจ้า เอามาเฮ็ด มันจึงค่อยมีเชื้อจุลินทรีย์หลายว่าซั้นเถาะไป บัดตานี้อุปกรณ์ในการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีไข่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮ็ดสิบขวดว่าซั้นเถาะไป มีไข่สองฟอง ผงชูรสสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากัน ตีแหลกๆให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปั่นเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นเข้ากันจนเป็นน้ำเดียวกันพู้นล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วแล้วก็เอามาหยอดใส่ขวดน้ำว่าซั้นเถาะไป ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะ หยอดไปค่ะ บัดนี้แล้วแต่มันสิเป็นสีใดค่ะ แล้วแต่เชื้อมันสิเป็นสีใด จุลินทรีย์มันสิพาเป็นสีใด อันนี้มีสองสีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีสีเขียว อันเทิงๆนั่นเนาะค่ะเนาะ สีเขียว สีเขียวนั่น แล้วก็สีแดงนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วเอามาอวดอ้างพี่น้อง ว่าซั่นเถาะไปว่าได้เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรอบนี้เฮ็ดสำเร็จแล้ว เฮ็ดรอบก่อนบ่สำเร็จค่ะ เป็นบ่เป็นเลยล่ะ เป็นน้ำซาวข้าวสีขาว อันนี้รอบนี้มาเป็นน้ำสีแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำสีแดง น้ำสีเขียว ถือว่าผลการทดลองรอบที่สองนี้โอเคค่ะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าซั่นเถาะไป ต้องขยันเขย่าเด้อค่ะช่วงนี้ มื้อหนึ่งก็มาเขย่าสองเทื่อสามเทื่อ แล้วแต่เราสิเขย่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หมั่นเขย่าสิบเทื่อร้อยเทื่อก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของคนเนาะค่ะเนาะ คนใดสะดวกยามใดเท่าใดก็เขย่าจักเทื่อก็เลยว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า เอามาไว้ใส่ต้นพืชผักสวนครัวอยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้า ช่วงนี้กำลังเห่อว่าซั่นเถาะไป กำลังเห่อเฮ็ดผักสวนครัว ผักสวนครัวบ่หลายดอกจ้า ก็น้อยๆ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ากำลังงามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อีกเดือนหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ จั่งสิใส่ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้หัวแต่ผ่านมาสิบสองมื้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งผักกันเลยค่ะ ว่าใส่ผักหยังแหน่ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผักที่ใส่เนาะค่ะเนาะ มีผักขึ้นช่าย นี่หั่นค่ะ ผักขึ้นช่าย บักพริก นี่ค่ะ บักพริก อันนี้ก็ผักโหระพาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วแล้วก็ผักอีตู่ค่ะ อยู่ทางนั้นเนาะค่ะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ในการติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ